ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำการใช้จุกดูดน้ำหอมนะคะ วันนี้เป็นตัว Marc Jacob Daisy อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมไซลิงแล้วก็ประกอบร่างนะคะ ใส่จุกดูดเข้าไป ซื้อมาจาก Shopee ค่ะ อ่ะ เวลาจะดูดนะคะ ก็คือกดลงไปให้สุด แล้วก็ดึงขึ้นช้าๆนะคะ บางไซลิงมันจะดึงยากนิดนึงนะคะ ก็ดึงให้ได้ปริมาณที่ต้องการหลอดที่ใช้เนี่ย ก็อยู่ประมาณ ห้าซีซี สิบซีซีนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดูดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ปริมาณที่ต้องการนะคะ อย่าเกินนะคะ มันดูดหลายรอบได้นะคะ ของ Marc Jacob นี่ก็จะกลิ่นหอมหวานโปร่งๆนะคะ ไม่ฉุนมาก อ่า ทีนี้ก็เปลี่ยนใส่หลอดแก้วนะคะ หลอดที่ใช้ส่วนมากจะเป็นหลอดแก้วนะคะ เพราะว่ามันเก็บไว้ได้นานดี ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็พกไปไหนมาไหนได้ เราก็ต้องไปติดสติกเกอร์ด้วยนะ จะได้ไม่ลืมว่าเป็นกลิ่นไหนนะคะ ประมาณนี้ ก็ลองเอาไปใช้กันค่ะ